บุรีครับผมหุ่นแบบราชบุรีวัชรธรสร้อยน้ำครับตอนนี้ผมก็อยากจะเล่าประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแต่ว่าผมอาจจะพูดอาจจะมีติดขัดเพราะว่าผมอ่ะเพิ่งจะหายจากอัมพฤกษ์นะครับเราก็จะมีอาจจะมีติดขัดมั่งนะฮะเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องนี้ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เตือนที่ว่าช่วยเอ่อ เอาแคปซูลมาให้เราลองกินผมเองก็ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่ามันจะดีแล้วก็ หัวหน้าสายวัทุรสนะครับอ่าผมอ่ะเนื่องจากผมมาไปฉีดวัคซีนมาสองเข็ม แอคต้าสองเข็มแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกแต่ว่าพี่เตือนอ่ะพี่สาวแสนที่แสนดีของผมอ่ะ แกก็พยายามทำให้ผมกิน ให้ถึงโรงพยาบาลเลยว่าเองต้องกินนะถ้าเองอยากจะหายนาทีนั้นโค้งนั้นเราก็ไม่คาดคิดแล้วว่ามันจะจะหายหรือเปล่าหรืออะไรเปล่าผมก็เชื่อว่าพี่เตือนเนี่ยยังไงก็ต้องเอาของดีมาให้ผมกินผมกินแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเริ่มเริ่มแบบออกจากโรงพยาบาลได้เริ่มเจริญเดินได้จากผมนี่เดินไม่ได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ขาเสียข้างหนึ่งอยู่แล้วเป็นอ่าปอลิโอแต่พอมาเป็นอัมพฤกษ์ยิ่งหนัก เลย ขนาดน้ำน้ำลายไหลอ่ะลองคิดดูแล้วกันว่าผมหนักไหมมือนี่ ด้านขวาแปรงฟันไม่ได้ แล้วก็พูดไม่ชัดพูดติดอ่าง ตอนนี้พออยู่โรงพยาบาลผมก็กินกินมาจนอาการดีขึ้น แล้วผมก็เริ่มกลับมาอยู่บ้าน ที่แจ็คพอตอีกก็คือว่าผมมาอยู่ไม่นานผมติดโควิดอีก ไปอยู่โรงพยาบาลผมก็บอกพี่เตือนพี่เตือนยังยังมีความห่วงใยผมอีกนะว่าโทรมาหาผมว่าผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างผมบอกพี่เตือนผมติดโควิดอีกพี่เตือนบอกเอ็งกินเพิ่มไปอีกเลยกินไปห้าเม็ดหกเม็ดเอ็งกินไปเลยผมก็บอกจะดีแล้วพี่เตือนบอกมันเป็นสมุนไพรมันจะไม่ดีได้ไงเอ็งกินไปเลยอีกห้าหกเม็ดผมก็จะกินเชื่อพี่สาวผมเอากินกันไปห้าหกเม็ดเชื่อไหมครับไม่อยากจะเชื่อภายในแค่สามวัน ผมตรวจปอดตรวจอะไรไม่มีปอดผมปกติเลยปกติหมอไล่กลับบ้านเลยขนาดทั้งทั้งที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลนะอยู่ในห้องพิเศษ เตียงข้างๆผม มาก่อนผม ผมมาหลังเขาแต่ผมแค่สามวันผมกลับบ้านเลย ผมกลับบ้านเลยหมอบอกว่าปอดไม่เป็นไรแข็งแรงแล้วแล้วเชื้อผมหายไป เออผมก็งงเหมือนกันนะสามวันเนี่ยเขาอยู่กันทิ้งสิบสี่วัน อยู่กันทิ้งเป็นสิบสิบวันแต่ผมนี่สามวันเขาไล่ผมกลับบ้านเฉยเลย ผมเลยกลับบ้านเลย ด้วยความศรัทธาเลยนะผมพูดจากใจจริงเลยนะผมก็ไม่คาดคิดว่าทั้งทั้งที่เอาที่ผมตรงๆเลยนะครับผมพูดจากใจเลยตัวนี้ผมเรียกไม่ถูกนะผมยังเรียกไม่ถูกเลยว่าอะไรแต่ผมรู้อย่างเดียวแหละคืออยู่สุข อยู่สุข ผมรู้อย่างเดียวแล้วผมก็จำได้ว่ากินไอ้ไอ้ไอ้ดียอนเซ่ดียอนเซ่อะไรเนี่ยผมก็ยังพอเข้าใจอยู่งี้แต่ว่าผมก็เรียกว่าแคปซูลแคปซูลแต่ทุกวันเนี้ยผมรู้อย่างเดียวว่ามันทำให้ผมหายแล้วกลับมาเดินได้ แล้วก็ผมขอขอบคุณพี่เตือนที่ยังไงก็จับแขนผมไม่ปล่อยเลยว่าเออมึงต้องกินนะมึงกินได้มึงกินไปขอให้มึงหายอย่างเดียวนี่พูดจากความใจจริงนะแล้วตอนนี้เขาก็มาดูมามาคุยกับผมว่ากินดีแล้วแล้วไม่ลองทำธุรกิจล่ะ ผมก็เลยบอกว่าอ้าวมันเป็นธุรกิจได้ด้วยเหรออ่าพูดกับผมผมก็อ้าว พี่สาวบอกได้สิ กินดีมีตังค์ใช้มีรายได้อีกผมก็เลยว่าอ้าวอย่างนั้นมาเป็นยังไงผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าพี่สาวผมแนะนำอะไรผมเอานั่นเลย ผมก็เลยลงไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมลงเลยเพราะผมว่าหนึ่งในใจผมมั่นใจแล้วเขาดีจริงเออกินแล้ว มันมีประโยชน์จริงแล้วมันมันทำให้ผมอะกลับมาพูดได้กลับมาเดินได้กลับมาอะไรเออขับรถได้นี่นี่ผมขับรถได้นะจากที่ผมขับรถไม่ได้วันนี้ไปทำผมขี่รถไปเองเลย พี่เตือนมาผมเขายังงงเลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงขับรถได้แล้วผมยังจำคำนี้ได้เลยบอกมึงอยากจะหายมึงต้องกินถ้ามึงอยากจะรวยมึงตามกูมา ผมก็เลยอยากจะรวยกว่าเขามั่ง <laughs> ครับงั้นขอขอบคุณนะผมอาจจะพูดไม่เก่งอาจจะเรียกชื่อใครไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมเป็นน้องใหม่นะเอ่อก็เลยขอตัวบางอย่างอาจจะพูดผิดพลั้งไปอาจจะติดขัดมั่งก็ขออภัยทุกคนนะครับขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนเปิดใจนะครับคิดว่า ของบริษัทมันดีเราควรที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับสวัสดี ครับคุณตั้มโพธารามสวัสดีครับ